หวังว่าเสียงในคลิปนี้จะดีนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับวาในช่อง wawakul Channel นะคะ วันนี้ก็จะเป็นอัปเดตกับทุกคนแบบนั่งคุยกันแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าคลิปที่ลงไปตั้งแต่มาถึงอเมริกาคือถ้าทุกคนยังไม่ได้ดูคลิปล่าสุดก็คือวาย้ายมาเรียนต่อแล้วนะคะ It's happening it's really happening แล้ว ย้ายมาเรียนต่อแล้วหลังจากแบบ journey ที่ยาวนานของเรา แล้วก็อันเนี้ยก็คืออยู่มาได้ประมาณแบบ สองสาม อาทิตย์แล้ว ก็เลยอยากจะมาเออ check in กับทุกคนว่าเป็นยังไงบ้างทั้งเรื่องแบบชีวิต การเรียน การปรับตัวอะไรต่างๆนะคะเผื่อคนที่กำลังจะมาหรือ plan ว่าจะมาหรือแค่ check in กันเฉยๆก็ได้นะคะเผื่อคิดถึงกันเนาะแล้วก็ไม่ได้มีอะไรจริงจังซีเรียสมากนะคะโดยทั่วๆไปก็โอเคนะในเรื่องของนิวยอร์กอะคือทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่ามันเป็นเมืองที่hectic เนี่ยนั่งๆอยู่ก็คือจะได้ยินเสียงหวอเสียงนู่นนี่นั่นตลอดเวลานะคะ แต่ว่าในส่วนของการมาใช้ชีวิตอยู่ที่เนี่ยก็เหมือนกับต้องเตรียมตัวเตรียมใจในระดับหนึ่งว่าเออเราต้องทำหลาย ๆ อย่างด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าการมาเรียนอ่ะมันก็ไม่เหมือนการมาเที่ยว การมาเรียนก็คืออย่างน้อยเราอยู่ที่นี่สองปี เพราะฉะนั้นทุกอย่างตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบต้องหัดทำเองนะคะ ถ้าใครที่เป็นอยู่แล้วก็โอเค เราก็ทำได้บ้างทำไม่ได้บ้างนะคะ อย่างที่บอกว่าอะไรอย่างเช่นแบบติดต่อราชการต่างๆ เดี๋ยวนี้ก็เป็นออนไลน์อยู่แหละ แต่ว่ามันก็มีบางอย่างที่เราต้องไปทำเอง การใช้ชีวิตทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จะมาก็จะต้องแบบทำการบ้านมานิดนึงว่าเออเดี๋ยวนี้มันมันเปลี่ยนไปยังไงแล้วบ้างนะคะ การแบบไปเปิดบัญชีธนาคาร การมีหลาย ๆ อย่างอะที่ว่าก็ไม่ได้คิดว่ามันจะยุ่งยาก แต่บางอย่างที่เนี่ยยุ่งยากกว่าที่เมืองไทย เออ ไม่ไม่ใช่ทุกอย่างที่จะแบบ advance ไม่ใช่ทุกอย่างที่จะแบบดีกว่านะคะว่าก็จะบอกตลอดว่าที่นี่ก็มีข้อดีข้อเสีย แล้วว่าก็ยังไม่ได้เปิดเรียนแบบจริงจัง แต่ว่าก็มีแบบนี้ก็ไปเที่ยวไป explore มันก็จะมีที่เที่ยวใหม่ ๆ ในเมือง แล้วก็ในส่วนของอะไรอะคือนิวยอร์กซิตี้เนาะ มันจะมีหลาย ๆ part มีแมนฮัตตัน มีควีนส์ มีบรอนซ์ มีบรุกลิน สเตเทนไอแลนด์นะคะ ก็จะคือมี borough ใหญ่ ๆ ที่อยู่ในนิวยอร์กซิตี้แล้วเราก็ไป explore บางที่ที่เราเคยไปตอนที่มาเที่ยวอ่ะ ก็คือปิดไปแล้วก็มีด้วยพิษเศรษฐกิจเราก็มีบางบางที่ที่เปิดมาใหม่นะคะ อย่างตรงเนี้ยที่นั่งอยู่ก็คือเป็นแบบที่เปิดใหม่เป็นโอเอซิสใจกลางแมนฮัตตันเลย อะไรอย่างเงี้ยโอ้แล้วก็มีบางอย่างที่แบบ หายหายไปก็เสียดายเหมือนกัน ร้านที่เราเคยชอบกินที่ที่เราเคยชอบไป hang out อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เปลี่ยนไปตามสภาพ เปลี่ยนมุมบ้าง ก็นั่นแหละค่ะ วาก็ยังไม่ได้แบบเปิดเทอมอะไรจริงจัง มีแค่แบบไปเอาเอกสารที่มอบ้างอะไรบ้าง แล้วก็แบบทำพวกเอกสารต่างๆ จะมีแบบ orientation มีปฐมนิเทศบ้างประปรายนะคะ แต่ว่าได้เริ่มลงทะเบียนเรียนแล้วนะ โอ้มหาลัยนี่คือให้ลงทะเบียนเรียนตั้งแต่ May จนถึงเอ่อ July ตอนนี้ August แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างที่เหมือนกับเขาให้เราทำเป็น pre-class material มีให้มาเรียนล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็เนี่ยแหละ วันๆก็ช่วงแรก ๆ นะ เที่ยวครึ่งวันนอนครึ่งวัน เพราะว่าเหนื่อยมากมันแบบ jet lag อะทุกคน แล้วก็เหมือนเราไม่ได้รู้สึก mentally prepare คือข้างนอกภายนอกคือรู้รู้ตัวร่างกายรับรู้ว่าฉันต้องเดินทางฉันต้องโยกย้าย แต่ว่าเหมือนข้างในอ่ะมันยังไม่พร้อม เออ แปลกเหมือนกัน เพราะทุกทุกครั้งที่มามันจะเป็น vibe ที่แบบเรามาเที่ยวเรามา enjoy อะไรเงี้ย แต่ว่าพอตอนนี้มันเป็นการมาเรียน แล้วมันเป็นการที่เราแบบ transition จากการทำงาน full time คือตั้งแต่เรียนจบว่าทำงานมาตลอด แล้วก็ไม่ไม่ได้มี vacation แบบจริงจังนะ มันก็เลยเหมือนกับเราอ่ะไม่ได้ mentally prepare ขนาดนั้นที่จะมา แต่ก็ก็ enjoy ก็ก็ปรับตัวไปไปตามสภาพนั้นนะคะ ก็คือนั่นแหละคือคนทำงานมานานอ่ะ ทุกคนเอ่อถ้าเคยทำงานมานานเหมือนกันน่าจะเข้าใจก็คือ มันเป็น feeling ที่เราจะ back to school อีกครั้งหนึ่ง routine เราจะเปลี่ยนไป กิจวัตรประจำวันเราจะเปลี่ยนไปสังคมที่เราอยู่โดยโดยรอบๆอ่ะมันก็จะเปลี่ยนไป แต่ก็ anxious แล้วก็ in a way ก็ตื่นเต้น <laughs> หลากหลายอารมณ์สุดๆนะคะ แหละ แต่ก็นิวยอร์กก็เป็นเมืองที่ถามว่ามันเหมาะกับการเรียนไหม two ways เนาะคือมันก็เหมาะในแง่ของการที่มันมี resource เยอะ อย่างเช่น ถ้าเราอยู่ในสายของ international affairs สายการต่างประเทศ หรือว่า finance ธุรกิจ arts หลาย ๆ อย่างรวมอยู่ที่นิวยอร์ก แต่ข้อเสียก็คือแบบค่าครองชีพแพงมากทุกคน เออวาก็เลยรู้สึกว่าเหมือนกับถ้าเราอยากจะมาเรียนแล้วก็มาใช้ชีวิตเมืองนี้ก็มันก็เป็นเมืองที่มันมันเนาะถ้าคุณอยู่ที่นี่ได้อะคือคุณอยู่ที่ทั่วโลกได้ เพราะว่ามันเป็นเมืองที่แบบค่อนข้าง tough นะ เป็นเมืองที่เหมือนกับสอนให้วาโตขึ้นเยอะเลยนะ ทั้งเรื่องของการใช้ชีวิต การแบบวางแผนการเงิน การจัดการชีวิต เพราะว่าทุกอย่างที่เนี่ยมัน move เร็วมาก แล้วเหมือนกับโอกาสมันลอยอยู่ในอากาศอะแล้วแต่ใครจะหาจับต้องได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นเป็นอะไรที่สอนให้เราเป็นคนที่เก่งขึ้น สอนให้เราใช้ชีวิตได้เก่งขึ้นเอ่อมีวิชามารมีความรู้ในในการที่ ทั้งเป็น academic แล้วก็เป็น life skill ต่างๆ ที่ที่มันน่าจะติดตัวเราไปเนาะมาพูดถึงค่าครองชีพละกันเพิ่งทำคลิปใน TikTok ไปนะคะว่าเฮ้ยไม่ได้กลับมานานอะ inflation มันมันชัดเจนมากเลยนะ คือเรื่องของเงินเฟ้อเรื่องของเศรษฐกิจว่าก็โชคดีที่เออบางคนที่ที่เพื่อนวาที่อยู่ที่เนี่ยเขาก็บอกว่า แต่ค่าแรงมันก็ขึ้นตามนะ มันก็ยังโอเคไง แต่ว่าหลาย ๆ ที่อย่างเช่น <laughs> ที่ที่เราจากมา ค่าครองชีพนี่ขึ้นขึ้นขึ้นข้าวจานละสามสิบไม่มีแล้วน้อง แต่ว่าค่าแรงก็ยังเท่าเท่าเดิม ก็งงว่าเราจะอยู่กันอย่างนี้ได้ยังไง แต่ว่าอย่างที่บอกคือไม่ได้จะเปรียบเทียบนะ ไม่ได้จะเปรียบเทียบว่าอเมริกาดีกว่าทุกอย่าง no แต่ละอย่างที่นี่คือข้าน้อยงงข้าน้อยก็งงว่า เขาอยู่กันแบบนี้หรอนะคะ มันมันก็มีแบบข้อดีข้อเสียว่ากันไป แต่อ่าเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของค่าครองชีพละกันสำหรับคนที่จะมาเที่ยวหรือ plan จะมาเรียนมาใช้ชีวิตย้ายมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่าครองชีพเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ก็คือจะบอกเลยว่ากาแฟเนี่ยจำได้ว่าเมื่อก่อนว่าเคยซื้อแก้วละสองเหรียญสามเหรียญเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะ กาแฟแก้วละสี่เหรียญห้าเหรียญหมด แล้วที่เห็นหลาย ๆ คนกิน Starbucks นี่คือไม่ได้ว่ามาอวดรวยหรืออะไร Starbucks นี่แทบจะถูกสุดแล้วนะคะ นอกนั้นถ้าเป็นกาแฟที่แบบตามร้านเป็น specialty coffee ก็คือ ไปได้ถึงห้า หก เจ็ด แปดเหรียญต่อแก้วนะคะ อืม นั่นแหละ แล้วก็พวกแบบ อาหารอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่เราไปทานที่ร้านอาหารเนาะที่เนี่ยเขาไม่ค่อยไม่ค่อยทานอาหารแบบเมืองไทยหมายถึงว่าไม่ค่อยแชร์นะคะ ก็จะถ้าตกเป็นต่อคนมันก็จะอยู่ที่มื้อละประมาณแบบสิบห้าเหรียญ up ถ้าทานข้าวนอกบ้านนะ เออ ทุกคนก็เลยอาจจะเห็นแบบ นักเรียนที่มาเรียนบางคนเขาก็เน้นทำอาหารเอง บางคนเขาก็ไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปจับจ่ายแล้วก็มาทำอาหารทำ meal prep เป็นอาทิตย์อะมันก็จะ manage ง่ายกว่า หลาย ๆ อย่างที่เนี่ยร้านอาหารอย่างก็เข้าใจ feel นะบางคนไม่ได้อยากไปร้านอาหาร เพราะว่ามันต้องเสียทิปนะคะ คือทุกอย่างที่เนี่ยเป็นเป็นวัฒนธรรมที่จะต้องให้ทิปอืมเราไปทานร้านอาหารค่าอาหาร สิบห้า ใช่ไหม แต่ว่ารวม tax รวมทิปนู่นนี่นั่น อาจจะไปถึง สิบเก้า เหรียญ ยี่สิบ เหรียญได้ อย่างเงี้ย ก็เลยแบบ เออบางคนก็รำคาญที่จะต้องไปไปทานนอกบ้าน อยู่นิวยอร์กเนี่ยร้านอาหารแข่งขันสูงมากทุกคนคือร้านอาหารจะแข่งกันในการที่จะดึงดูดลูกค้าใช่ไหมร้านให้มันแบบถ่ายรูปออกมาสวย Instagrammable ร้านพวกคนที่จะมาเก็บพวก Michelin Stars อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้ ร้านอาหารหลาย ๆ ร้านเนี่ยเราต้องรอคิวนะคะ แล้วก็จะต้องแบบมีการระบบจองโต๊ะมี wait list อะไรที่ค่อนข้างจริงจังนะเอออาจจะเป็นเพราะคนเยอะด้วยหนึ่งก็สองก็คือธุรกิจร้านอาหารที่เนี่ยคือ competitive มาก ๆ คือแข่งขันสูงมาก ๆ นะคะ ทุกคนก็เลยต้องแข่งกันทำงาน creative ทำร้านอาหารให้มันถึง next level อ่ะ ก็คือในอเมริกานี่ว่าบอกเลยว่าว่าไม่เคยเห็นธุรกิจร้านอาหารไทยที่รัฐไหนที่แบบ creative แล้วก็พยายามยกระดับอาหารไทยให้ให้มันไป next level ได้เท่าที่นิวยอร์กนะโอ้ อาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่เคยไปฝั่งฝั่ง แอล เอ แต่ว่าเข้าใจว่าทาง แอล เอ เขาอาจจะแบบเก่งพวกอะไรอะร้านนวดอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นธุรกิจคนไทยนะ แต่ว่าที่เนี่ยธุรกิจร้านอาหารคือ advance มาก คือบางร้านได้มิชลินด้วยนะคะ ส่วนร้านอาหารอาหารการกินอื่นๆ ที่ว่าพูดถึงค่าครองชีพเมื่อกี้มันก็จะมี หลายคนก็อาจจะถามว่าแบบ เอ้ย ถ้าจะมาเรียนเนี่ยควรจะต้องเตรียมตัวเรื่องอาหารยังไงว่าบอกเลยว่า อยู่เนี้ยเอาจริงๆถ้าไม่ได้เป็นคนติดอาหารไทยมากนะคะ คือการทานอาหารไทยบางทีก็รู้สึกว่าเป็นมื้อที่ต้องคิดนิดนึงเพราะว่ามันต้องมันต้อง spend นะมันมันแพงนะ เพราะว่าวัตถุดิบมันแพง แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ติด ที่อเมริกาเนี่ยมันหลากหลายมาก มันก็มีอาหารหลาย ๆ ชาติหลาย ๆ option ให้เราเลือกนะคะ โดยเฉพาะเมืองใหญ่ ๆ คือไม่ได้มีแค่เบอร์เกอร์อะไรอย่างเงี้ย คือมันก็มีอาหารจีนที่มันก็ถูกหน่อยนะคะ ที่หาซื้อใน option ที่ถูกได้นะ เดี๋ยววันหลังเราจะพาไปดู จะมีไชน่าทาวน์อยู่ที่นิวยอร์กแล้วมันก็มีแบบบะหมี่เป็ดที่ว่าชอบมากคือตอนนั้นแบบห้าเหรียญมั้งทุกคนคือนั่นแหละอาหารถูกและดีอ่ะมันมีเยอะ แต่ขึ้นอยู่กับว่ามันจะถูกปากเราหรือเปล่านะคะ แต่นี่ก็คือดันเป็นคนโชคดีคือกินอะไรก็ได้เออ นั่นแหละก็มีหลาย ๆ option ให้เราเลือกมีอาหารจีนใช่ไหมมีอาหาร Asian อื่นแบบเกาหลีก็ก็ดังนะที่นี่พวกอืม Korean barbecue พวกซูชิโอมากาเสะที่นี่บูมมาก ๆ นะ คือจะบอกว่าบางร้านถูกกว่าที่เมืองไทยด้วย เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังจะพาไปลองดูว่าเออมันมี option อะไรบ้างสำหรับคนที่ชอบทานโอมากาเสะเพราะที่นี่ crazy มากหลายคนบอกเลยว่าแบบ อร่อยไม่อร่อยคือคนไปเยอะ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกัน มันอาจจะกำลัง hype นะคะกำลังฮิตตอนนี้เนาะก็มีอาหารยุโรป อาหารอเมริกันมีให้เลือกเยอะอะโอ้ไม่ต้องกังวลเลยเรื่องอาหารขึ้นอยู่กับว่าเราแบบชอบทานแบบไหนอ่าทีนี้มาพูดถึงเรื่องระบบการเรียนกันบ้างนะคะ เท่าที่ได้สัมผัสตั้งแต่ตอนที่สมัครเรียนตอนที่เวลาได้ตอบรับเข้ามหาลัยแล้ว แล้วก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่แบบเราลงทะเบียนเรียน เตรียมตัวที่จะเข้าเรียนจริงว่ารู้สึกยังไงบ้าง แล้วต้องปรับตัวเยอะไหมนะ ในฐานะคนที่แบบเรียนระบบเมืองไทยมาตลอด ก็รู้สึกว่าเอ้ยที่นี่ไม่เหมือนที่เมืองไทยหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็มันก็พอที่จะ navigate ตามได้ คือพอที่จะปรับตัวตามได้ พอที่จะเข้าใจได้นะคะ เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าเออมันเราเห็นในสื่อที่หลาย ๆ คนมาเรียนที่อเมริกาเราก็พอจะเข้าใจว่ามันเป็นยังไงเนาะพอมาสัมผัสเองเรารู้สึกยังไงใช่ไหมถามเองตอบเอง พอมาสัมผัสเองเรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างใส่ใจ คือทุกทุกมหาลัย by default คืออยู่ต้องใส่ใจนักศึกษาอยู่แล้วใช่ไหมแต่รู้สึกว่าที่เนี่ยเขาเหมือนพยายามที่จะหา คนที่ไม่ใช่อาจารย์ มีหลาย ๆ ฟังก์ชันที่ไม่ใช่อาจารย์ที่จะ support นักศึกษาอาจารย์ต้องมีอยู่แล้ว เพื่อเป็นคนสอนเป็นเป็น instructor ใช่ไหม แต่ว่าที่มหาลัยที่เนี้ยมันจะมีแบบ service หลาย ๆ อย่างภายในมหาลัยที่มันจะช่วยทำให้ชีวิตการเรียนของเรามันง่ายขึ้นสนุกขึ้น เราก็พยายามแบบช่วยให้นักศึกษาเยอะนอกจากทางด้านวิชาการนะคะ ก็คือทางด้านวิชาการอ่ะแหละโดย basic หลาย ๆ มหาลัยทั้งที่เมืองไทยเองที่นี่เองเขาก็จะมีพวกศูนย์วิจัยต่างๆอ่ะมีอยู่แล้ว แต่ว่าที่เนี่ยที่แตกต่างก็คือเขาก็จะมีแบบตั้งแต่ตอนที่สมัครเรียนเขาจะมีแผนก admission แผนก admission ก็คือไม่ไม่ใช่ระบบกลางนะทุกคน admission คืออยู่ที่แต่ละคณะอยู่ที่แต่ละ school แล้วเขาจะมีจัด info session บ่อยมาก คือจัด session เนี่ยที่จะมาพูดถึงคณะเราสอนอะไรบ้าง โปรแกรมอะไรบ้าง มีเวิร์กช็อปสำหรับเขียนใบสมัคร คือจัดเป็นซีรีส์นะคะ ดังนั้นอะเวลาที่เราหาข้อมูลนะรู้สึกชอบตรงที่ว่าเออเขามี session ให้เราได้เข้ามา engage บ่อยๆแหละเขาก็คงอยากหานักศึกษา แต่ว่ามันก็ benefit เราด้วยไง คือเราเป็นคนที่หาข้อมูล เราก็สะดวกในการที่จะไปจอยอีเวนต์พวกที่เป็นออนไลน์ที่เขามี info session มีการอธิบายว่าโอเคโปรแกรมนี้มันมีอะไรบ้าง เราก็จะได้ช่วยตัวเองในการตัดสินใจว่าเฮ้ยเราเหมาะกับโปรแกรมนี้หรือเปล่า เรามีอะไรที่เราสนใจในโปรแกรมนี้ไหมนะคะ แล้วก็เราก็รู้สึกว่า resource พวกนี้มันช่วยในการทำแอปพลิเคชัน ช่วยทำใบสมัครของเราเลย เพราะว่าเราเรา get sense ของ nature ของโปรแกรมนี้มากขึ้น เวลาที่เราไปหาเเรื่องราวที่จะมาเขียนหรือตกตะกอนทำแอปพลิเคชันของตัวเองเราจะได้หาจุดที่มันสามารถลิงก์กับมหาลัยได้ได้ง่ายขึ้นนะคะ นอกจาก admission ใช่ไหม ก็จะมีพวก advisor นะคะ พวกกิจกรรมที่เป็นของ student life อย่างเช่นก่อนที่วาจะมาเนี่ย มันก็จะมีพวก requirement ทางเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอะนะ มีการแบบฉีดวัคซีน อย่างเช่น คนที่จะเดินทางมาที่อเมริกาเนี่ย แต่ละประเทศมันจะมีวัคซีน requirement ไม่เหมือนกัน คนที่จะมาอเมริกาต่างกันอีกนะ คนที่เป็นเอ่อ undergrad คือปอตรี ส่วนใหญ่ปอตรีเขาจะอยู่หอใช่ไหม ก็จะ require วัคซีนอีกแบบหนึ่ง vary ตามอายุด้วยบางทีวัคซีน requirement ไม่เหมือนกัน เขาก็จะมีแบบแผนกที่เกี่ยวกับสุขภาพของนักศึกษาโดยเฉพาะ เพื่อให้เราแบบไปหาข้อมูลอ่ะมีการให้เราทำ training ว่าเออ you เข้าใจไหมเรื่องของ sexual harassment อย่างเงี้ย คือเหมือนเขาพยายามทำหลาย ๆ aspect ให้ให้ student life ของเราสมบูรณ์แบบมากขึ้น ดูทั้งเรื่องสุขภาพ ดูทั้งเรื่อง ชีวิตความเป็นอยู่ อย่างของวามาเรียนที่นิวยอร์กมหาลัยก็มี provide training ว่าแบบเราจะปรับตัวให้เข้ากับเมืองได้ยังไง เราจะหาอพาร์ตเมนต์ยังไง เราจะเป็นนักศึกษาต่างชาติ มันจะมีการที่ต้องปรับตัวมากกว่าอะไรเงี้ย คือเขามีหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ กิจกรรมที่จะช่วยให้เรา blend in เข้ามาได้มากขึ้นนะนะ นี่ก็คือในระดับ superficial แต่ไม่ไม่แน่ใจ <laughs> พอไปเข้าไปเรียนจริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นคนละแบบก็ได้นะ เออ แต่อันนี้แค่แชร์ reflection ที่ที่เราสังเกตได้ แล้วเราก็สัมผัสได้เดือนหลังเปิดเทอมก็จะดูกันเลยว่า มันจะเป็นอย่างที่เธอได้เริ่มต้นใหม่ๆนะจ๊ะ อาจจะเป็น another story ก็ได้แต่ว่า anyway ก็คืออยากจะจะแชร์ให้ทุกคนฟังเนี่ยมันก็จะมี Office of Financial Aid ก็คือแผนกดูแลช่วยเหลือนักเรียนในเรื่องของการหาทุนนะคะ วาก็ได้ทุนจากเนี่ยการไปติดต่อการไป approach นี่เขาอยู่แผนกเนี่ย Office of Financial Aid ซึ่งเขาไม่ใช่อาจารย์นะ ซึ่ง funding structure ของที่อเมริกามันก็อาจจะมีทั้งเงินบริจาคใช่ไหมอ่ะมหาลัยเขาก็มีศิษย์เก่าหลายๆรุ่นโดยเฉพาะมหาลัยดังๆ มหาลัยเก่าแก่เขามีศิษย์เก่าที่แบบเป็น ซี อี โอ เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นที่แบบรวยๆอ่ะแล้วก็มาบริจาคเขาก็จะมีทุนเยอะบางครั้งอ่ะมันไม่ได้อยู่ในเว็บไซต์ข้อมูลมันอาจจะไม่ได้ละเอียดมาก แต่พอเวลาเราได้คุยกับพวก Financial Aid Office เราก็จะได้เหมือนกับแนะนำตัวเองไปในตัว แล้วเขาก็จะได้จำเราได้ เวลาที่มันมีทุนอะไรที่มัน match กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละก็คือรู้สึกว่าเออ องค์กรพวกเนี้ยในมหาลัยมันแบบเฮ้ยมันจริงจังนะแล้วมันก็ effective แล้วมันก็เห็นเห็นความพยายามที่เขาอยากจะช่วยเหลือนักเรียน ก็พยายามหานักเรียนนั่นแหละ แต่ว่าเราก็ได้ประโยชน์ได้ไง เราก็ได้ข้อมูลได้ connection ได้ access สำหรับ information ต่างๆนะคะ อีกอย่างที่รู้สึกว่า reflect ได้ในช่วงเวลานี้นะ lately เลยก็คือการเข้าถึงข้อมูลเรื่องการศึกษาอย่างเงี้ย เราก็จะพูดให้ให้คนใกล้ๆตัวฟังตลอดอะเนาะว่าเราเออเรารู้สึกว่าก็ลำบากนะกว่าจะมาถึงจุดเนี้ยแต่ว่ามันก็ยังดีอะคือหมายถึงเราไม่ใช่คนแรกของครอบครัวที่ได้เข้าเรียนมหาลัยเนาะแต่ว่าพอมาอยู่สังคมอเมริกาเนี่ยหรือสังคมเมืองไทยเองนะมันมี first generation graduate เยอะมากๆเลย คือหมายถึงคนที่ทั้งครอบครัวเนี่ยมีชั้นเป็นรุ่นแรกที่ได้เข้ามาเรียนมหาวิทยาลัยนะคะ โดยเฉพาะที่อเมริกาเขามีแบบ community ของคนที่เป็นผู้อพยพเป็น immigrant generation อะไรอย่างเงี้ยเยอะมากแล้วเขาก็จะไม่ได้มี access ไม่ได้เข้าถึง information ว่าเฮ้ยการศึกษามันมีแบบไหนบ้างอ๋อเอาโอเคเรารู้ว่ามันมีมหาลัยดัง มันมีมหาลัย Ivy League นู่นนี่นั่น blah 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 แต่คนที่จะสามารถเข้าถึง information ได้ว่าทำยังไงถึงจะเข้ามหาลัยพวกนี้ได้ ฉันต้องทำกิจกรรมอะไร ฉันต้องเข้าถึง network แบบไหน ถึงจะทำให้ฉันแบบเข้าใกล้ world class education มากขึ้น การศึกษาที่มันเป็นระดับแบบได้มาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลย reflect กลับไปที่เมืองไทยว่าเออว่ะ มันก็คล้ายๆ goal ของเราเหมือนกันนะ ที่เราเริ่มทำ YouTube โอเคเราอาจจะโชคดีกว่าคนหลายๆคน แต่เราเราก็เติบโตมาในแบบจังหวัดเล็กๆ ในที่ที่ conversation รอบตัวเราอาจจะพูดถึงทางเลือกในการเรียนต่อ หรือทางเลือกในการทำมาหากินทำอาชีพอะมันค่อนข้างจำกัดอยู่แค่บางอาชีพ อย่างเช่นอะหมอข้าราชการนู่นนี่นั่น คือในกรณีที่คุณ enjoy ที่จะทำอาชีพนั้นๆน่ะ มันก็ดีไง เราก็ดีใจด้วย แต่ว่ามันมีเพื่อนว่าหลายคนที่ณตอนนี้อะนะเขาอาจจะเป็นหมอหรือเขาทำอาชีพที่สังคมคิดว่ามันควรจะทำแต่ณตอนนี้คือ suffer แบบชีวิตไม่ได้ enjoy มาค้นพบว่าจริงๆ ฉันไม่ได้อยากเป็นหมอ หรือมาค้นพบว่าจริงๆ แล้วไม่ได้ enjoy อาชีพที่ที่สังคมคิดว่าควรจะทำอะไรเงี้ยเออก็เลยแบบก็ทำให้คิดย้อนๆกลับไปได้หลายๆอย่างถึงที่มาที่ไปของตัวเองถึงเป็นสังคมที่เราแคร์ถึง action ว่าแล้วเราจะทำอะไรได้บ้างเออนอกจากทำ YouTube แชร์ข้อมูลเหล่านี้ให้ให้มันไปเข้าถึงกลุ่มคนที่อาจจะไม่ได้ privilege มากให้ได้แบบอย่างน้อยได้รู้ว่าเฮ้ยมันมีทางไปนะหรือคนที่แบบครอบครัวฉันไม่พี่หนูไม่มีใครที่แบบถามอะไรได้เลยหนูไม่มีคนที่แบบพ่อแม่หนูก็ไม่ได้เรียนจบแบบป.โทไม่ได้มีใครเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยในวงศาคณาญาติของหนูมีหนูคนแรกอะไรเงี้ยซึ่งก็เราเข้าใจมากๆเพราะว่าหลายๆอย่างที่เราเริ่มทำคนใน community ของเราในตอนแรกที่เรามาไม่ได้เห็นด้วยกับเราด้วยซ้ำที่เราแบบไม่ได้เป็นหมออะไรเงี้ยแต่ว่าณตอนเนี้ยเออทุกคนก็เห็นว่าเราแบบสามารถดูแลตัวเองได้สามารถได้ enjoy ในในสิ่งที่เราอยากทำในสาขาวิชาที่แม้ว่าในตอนนั้นคนจะไม่ได้เห็นด้วยมากแต่ณตอนนี้เราสามารถแบบโอเคดูแลตัวเองได้แล้วเราได้ได้ enjoy ในสาขาที่เราอยากจะเรียนเราอยากให้มันมี conversation แบบนี้มากขึ้นในสังคมของเราเนาะที่เมืองไทยเนาะนี่คือย้อนคิดย้อนกลับไปที่เมืองไทยแล้วก็ได้เรียนรู้จากที่นี่ด้วยว่าเฮ้ยมีเด็กที่เป็น first generation เยอะมากเลยนะแล้วเขาพยายามที่จะช่วยกันทุกคนเขาพยายามที่จะช่วยกันอย่างเช่นแบบสิ่งที่เห็นได้ชัดมากเลยคือการแบบขยับคลาสในสังคมยิ่งพอมันมีคนที่เข้ามาสู่ education หรือการศึกษาที่มีคุณภาพมากขึ้นใช่ไหมคะมันก็จะทำให้โอเคเราจบไปเราอาจจะมีตัวเลือกในเรื่องของอาชีพเนี่ยมากขึ้นอาจจะทำให้รายได้เราดีขึ้นคุณภาพชีวิตเราดีขึ้นเรา support ครอบครัวได้มากขึ้นมันก็คือ economic mobility นะคะเฮ้ยทำไมเหมือนมาเลคเชอร์วะ <laughs> คุยเล่นๆแต่ว่าเออมันเราโดยเฉพาะตอนที่เราได้มาอยู่ในแบบมหาลัยก็ยิ่งค้นพบเลยว่าเฮ้ยเราก็มีแต่คนที่ privilege อยู่แล้วหรือ elite อยู่แล้วแม้ว่าเราได้ทุนมามันก็ยังมีค่าใช้จ่ายบางส่วนที่เราจะต้องแบบ pay out of pocket คือจ่ายไปก่อนถึงแบบเฮ้ยแล้วถ้าสมมติเราเป็นคนที่ไม่ได้มีครอบครัว support อะอย่างตอนนี้เรายังยังพอให้เขา support ในบางส่วนเล็กๆน้อยๆได้แต่ถ้าเป็นคนอื่นที่เขาไม่ได้มี support ตรงนี้แล้วมันจะทำยังไงวะคือทำไมมหาลัยมันต้องแบบออกแบบมาแล้วมัน comfort สำหรับคนที่มี support อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออเวลาที่เราหมดกำลังใจหรือว่าบางทีทำ YouTube ยอดวิวไม่ได้ reach ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็มีกำลังใจที่จะมาทำต่อเพราะว่ามันมันยังมีคนที่แบบได้ประโยชน์จากการทำสิ่งนี้ของเราอยู่ก็คือย้อนกลับไปถึงเนี่ยแหละคอร์สของการทำ YouTube การแชร์ข้อมูล scholarship ทุนการศึกษาต่างๆหรือการแบบได้มาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศการได้ เข้าใจว่ามันมี career option อะไรบ้าง นอกจากหมอนอกจากตาครูตำรวจอะไรก็ว่าไปที่ที่สังคมเรามีอะนะ คนที่เขามาฟังแล้วแบบ inbox มาหาวาว่าแบบเอ้ยพี่หนูไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยอะเออมันมีประโยชน์มากนะ เอ้ยพี่หนูทำตามนี้แล้วหนูได้ได้ทุนจริงๆก็ได้เห็นว่าแบบสิ่งที่เราทำมันมีประโยชน์ แล้วเราก็ยังอยากจะทำต่อไปนะคะ ก็นั่นแหละ ก็ถ้าเกิดใครที่มีโครงการหรือมีโปรเจกต์อะไรที่รู้สึกว่าเอ้ยวาพอจะช่วยได้ หรือเราสนใจเรื่องคล้ายๆกันเนี่ยเรื่องของการแบบ พัฒนาสังคม พัฒนาประเด็นการศึกษา ความเท่าเทียมทางด้านการศึกษา หรือว่าการแบบพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนก็ก็ reach out มาคุยกันได้นะคะ ถ้ามีอะไรที่ที่วาช่วยได้วาก็จะอยากทำนะ หรือว่ามีมีวิจัยหรือมีโครงการอะไรที่มันเป็นแนวแนวนี้ที่นอกจาก area ที่เราเรียนคือ health policy แต่เราก็ยังสนใจเรื่องของแบบการพัฒนาเยาวชน การพัฒนาการศึกษา การพัฒนานโยบายที่มันจะช่วยแบบลดความเหลื่อมล้ำในเรื่องของการเข้าถึงโอกาสเข้าถึงทรัพยากรเนี่ยว่าก็สนใจนะคะ มีโปรแกรมอะไรที่ตัวเองกำลังทำอยู่แบบเฮ้ยพี่คล้ายๆกันมาช่วยกันทำไหมอะไรเงี้ยก็ reach out มาได้นะคะทาง inbox ข้างล่างเลย และตอนแรกกะจะคุยเล่นๆ ตอนนี้ก็คือคลิปน่าจะยาวแล้วนะคะตอนนี้คงจะใกล้ๆเปิดเทอมแล้ว แล้ววาก็จะพยายามแบบถ่ายคลิป แล้วก็จะมีการมา reflect ให้ทุกคนเรื่อยๆตลอดนะคะ ว่าเราก็จะโตไปด้วยกันนะคะ ก็ว่ารู้สึกแบบเออผูกพันกับกับคนดูมากๆเลยเพราะเราโตมาด้วยกันจริงๆ คือเรามาผ่านมาหลาย ๆ อย่างด้วยกันนะคะ ตั้งแต่แบบตั้งแต่ว่าเรียนจบจนว่าทำงานจนว่าแบบมาเรียนต่อ คิดว่าไม่ต้องดูเอาสาระก็ได้ ดูแบบเราเป็นเพื่อนกันนะคะ โตมาด้วยกันอะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันหลังว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อ หรือว่ามาแบบเล่าเรื่องอะไรให้ฟังก็อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็ใครมีฟังจากคลิปวันนี้แล้วมีอะไรที่อยากแชร์ก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ ชอบมากๆเลยเวลาเพื่อนๆมาแบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือว่ามีอะไรอยากจะเมาส์พิมพ์มาได้เลยนะคะ very open นะคะ ก็วันนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน